ประมาณว่าในโลกนี้ ไม่มีอะไรวิเศษ ไปมากกว่าเธอ จะรักเสมอ เพราะว่าเธอนั้นคือ หัว ใจ Good night ครับสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง bye bye มีความสุขมากๆ Good night ครับ
จำไอ้ลองบีให้หน่อยแด้
By เซไกณรังสิต อะไรที่เป็นการลงทุน ผมไม่เอาเลยผมกลัวเสี่ยง
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ
รังสิตมันร้ายอะขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม
bye bye เลิก จุ๊บจุ๊บ